ทดสอบทดสอบ สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันพฤหัสที่สดใสครับ ทดสอบทดสอบ ไลฟ์กับเพจ AInvestor ครับ เช้าพฤหัสที่ สิบเจ็ด ตุลานะครับวันนี้ เดี๋ยวขอทดสอบเสียงก่อนนะครับ ทดสอบทดสอบ โอเค เสียงดังดี เสียงดังดีนะครับ ทดสอบทดสอบ โอเคเรียบร้อย เดี๋ยวขออนุญาตแชร์ก่อนนะครับ แชร์ไปยังกลุ่มต่างๆนะครับ เป็นการดูหุ้น timing ดีฟรีๆนะนะครับ หลายกลุ่มก็เข้าใจตอนนี้ไม่ค่อย ปิดกั้นเราเท่าไหร่แล้วนะครับ โอเคเรียบร้อยแชร์ไปแล้วนะครับ โอเคฝากทุกคนกดไลค์หน่อยนะ กดหัวใจก็ได้นะ นะครับ มันจะได้แบบให้คนอื่นเพื่อนเราเห็นบ้างนะ ไม่ต้องแชร์ไปให้รกฟีดนะครับ เอ นะ เอมันวิดีโอมันค้างๆวันนี้นะครับ ผมไม่ขยับเลยใช่ไหม อ่าไม่เป็นไรนะนะครับ เดี๋ยวดูว่าสลับสลับจอแล้วมันจะเห็นไหมนะ เออ อ่าสลับจอมาดู มีอันนี้มาโชว์นะครับ ดูที่มันสลับไหมนะ อ่าสลับแล้วนะครับ นี่ กอง เอ ไอ หุ้นไทยนะ ตอนนี้ก็ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะนะครับ ตั้งแต่ ยี่สิบแปด สิงหาถึงเมื่อวานนะ เมื่อวานบวกอยู่เก้ากว่านะ เมื่อวานก็ พอปิดเมื่อวานก็ขึ้นมา สองเปอร์เซ็นต์ เลยนะ นะครับ เพราะว่ากนง.ลดดอกเบี้ยนะครับ หุ้นส่วนใหญ่ก็เลยพากันพังงาดเลยนะเมื่อวานนะครับ พังงาดกันหลายตัวเลยนะ เดี๋ยวผมย่อให้ดูนะครับ นี่นำมาโดยตัวไหนเนี่ย กัฟบวก ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ เค ที ซี สิบสาม Delta สิบห้า ซี อาร์ ซี สิบหก ซี พี โอ เก้า นะครับ เอ็ม ที ซี สิบแปด นะ สิบ ตัว เอ ไอ เลือกมา สิบ ตัวเทพๆเลยนะ และเลือกดีจริงต้องยอมรับเลยนะครับ เลือก สิบ ตัวนะ มี โอ เอส พี ลบตัวเดียวนะ ลบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นิดๆนะ นะครับ ที่เหลือกำไรทำให้พอร์ตตอนนี้บวก สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ ดีกว่าเซ็ตแล้วนะ นะครับ ซึ่งกองนี้เป็นกองที่เปิดกับบลจ.ลีฟนะนะครับ ใครสนใจลงทุนได้นะขั้นต่ำสามล้านบาท นะครับ เลือกดีจริง ผลก็ระยะยาวดีกว่าเซ็ตสม่ำเสมอนะครับ ผลตอบแทนเฉลี่ยประมาณ สิบแปดถึงสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ นะ อ่าสวัสดีทุกคนนะครับ ฝากกดไลค์หน่อยนะครับ แชร์ไม่สะดวกก็ไลค์ก็ได้นะ โอเค มาดูเรื่องของเรากันวันนี้ เมื่อคืนฝั่งสหรัฐบวกบวกนะ กลับมาบวกแล้วนะ ก็น่าจะมีโมเมนตัมที่ดีกับเราด้วย แล้วเรากนง.เพิ่งลดดอกเบี้ยเมื่อวานด้วยนะ ตลาดกำลังสวยไปลุ้นพันห้ากันได้วันนี้ผมว่านะ นะครับ นะ เพราะว่ารอกันมานานนะ สุดท้ายกนง.ก็ ก็ก็ ลดนะ นะครับ เพราะงั้นก็ไปลุ้นพันห้ากัน ใครมีหุ้นตัวไหนอยากให้ดู timing พิมพ์คอมเมนต์ไว้นะ เดี๋ยวมาเช็คให้นะครับ หุ้น timing ดีของเราวันนี้มีตัวไหนบ้างไปดูกัน หุ้น timing ดีคือหุ้นที่ เอ ไอ วิเคราะห์หลังตลาดปิดทุกวันนะ โดยดูจากโมเมนตัมของราคานะครับ ว่าจังหวะเข้าซื้อตัวไหนดี สภาพคล่องดีนะครับ ก็จะไปเอามาให้ โดย timing score จะต้องเกิน เก้าสิบ นะที่คัดมาวันละ ห้า ตัวนะ ส่วน Quality ก็ต้องเกิน ห้าสิบ ไว้นะ นะครับ เพราะงั้นวันนี้ก็จะมาคัดให้ทุกคนดู ห้า ตัวนะ เมกาวันก่อนคัดไปแล้วนะ วันนี้มีตัวที่ติดมาก็คือ บี ที ซี นะครับ ที่ผมจะคัดให้นะ ปตทหุ้นใหญ่นะ เราก็ข้ามไปก่อนนะ แต่ปตทก็ได้อยู่นะ อ่า อ่าเราบนเนี่ยนะครับ บี ที ซี ปตท เอ Asset World นั้นไปแล้ว Q House นะครับ สี่ตัวแล้ว แล้วก็อันไหนห้าสิบไม่ถึงนะครับ เดี๋ยวโอจะเกินห้าสิบนะ อ่า Index อ่า หุ้น timing ดี ห้า ตัววันนี้ตัวแรกนะครับ บี ที ซี นะ ไม่ใช่ Bitcoin นะ เป็นหุ้น Brooker Group นะ เมื่อวานบวกหกนะครับ บวก หกเปอร์เซ็นต์ นะ ลุ้นไปต่อได้ timing เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ แนวโน้มขาขึ้นชัดเจนมาก ตัวที่สองนะครับ บริ บริ บี อาร์ ไอ นะ นะครับ เดี๋ยวมันยังโหลดอยู่นะ บริ บริทาเนียนะ นะครับ เมื่อวานบวก สี่จุดหกเจ็ด timing เก้าสิบหก เด้งปีดวันแรก timing เด้งวันแรก มีโอกาสโมเมนตัมไปต่อสูงนะครับ timing เก้าสิบหก นะ แนวโน้มขาขึ้นชัดเจนเหมือนกันนะ บรินะ บริทาเนีย นะครับ ที เค เอ็น เพิ่งเช็คไปเลยคุณเมย์เมื่อ เมื่อวัน วันอังคารนี่แหละ ที เค เอ็น นะ ดี คุณเมย์ ที เค เอ็น นะ เพิ่งเช็คไปเมื่อ เมื่อวาน เอ๊ะ เมื่อวานหรือเมื่อวันอังคารนี่แหละนะครับ เพิ่งมาเลย ที เค เอ็น นะ คุณเมย์ไม่นานนะ นะครับ ดี ดีอยู่นะ เดี๋ยว เดี๋ยวเปิดดูให้อีกทีนะ ตัวที่สาม ปตท นะ พี ที ที นะ timing เก้าสิบหก นะครับ แนวโน้ม โมเมนตัมดีนะครับ ขาขึ้นชัดเจน นะครับ ตัวที่สี่ Q Q House นะครับเนี่ยเขาบอกว่าอสังหาจะมาเพราะลดดอกเบี้ยนะเมื่อวานบวก แปดเปอร์เซ็นต์ นะ นะครับเพราะว่าอสังหาได้ได้อานิสงส์นะดอกเบี้ยลดราคานะครับ บ้านก็ทำท่าจะ มีโอกาสขายได้มากขึ้นเพราะดอกเบี้ยลดนะครับ Q House นะ คิว เอช ตัวสุดท้าย ไอ แอล เอ็ม นะ Index Living Mall นะเมื่อวาน บวก สองจุดแปด Timing เก้าสิบสี่ นะครับ ห้าตัว Timing ดีวันนี้นะมี บี ที ซี Britannia Bri นะ ปอ พี ที ที นะครับ คิว เอช แล้วก็ ไอ แอล เอ็ม นะ นะครับเดี๋ยวมาดู ที เค เอ็น กับ Siri ให้คุณวิศวานะ อ่า ที เค เอ็น ก่อน ที เค เอ็น เนี่ยเพิ่งเช็คไปเลยคุณเมย์ นะครับ ดี timing ดีวันก่อนติดมาเลยนะจำได้เลยเนี่ย เมื่อวันอังคารหรือไงเนี่ยนะครับ ที เค เอ็น นะใครมีตัวไหนก็พิมพ์คอมเมนต์มานะ นะครับ ที เค เอ็น timing แปดสิบเก้า เห็นไหมดีดีคุณเมย์นะครับ หย่อนเก้าสิบมาหน่อยนะแต่ถือว่าดีเมื่อวานบวกแปดเลยใช่ไหม นะครับ มีในกอง เอ ไอ ของลูกค้าเราด้วยโอ้บวก โอ้เยอะตอนนี้นะครับ นะ ดีแปดสิบเก้าดีนะคุณเมย์นะ ต่อไปคุณวิศวานะ ก็จะเป็นสิรินะ สิริ คุณวิศวานี่สงสัยมีสิริอยู่นะนะครับแฟนพันธุ์แท้นะก็น่าจะดีใช่ไหม เพราะว่ากนง.ลดดอกเบี้ยนะอสังหาดีอยู่แล้วนะ และสิรินี่ที่จำไม่ผิดเนี่ยค่อนข้างดีอยู่แล้วนะแข็งนะแปดสิบเก้าคุณวิศวา ดี Quality ดี Timing ดี นะครับถ้ามีอยู่ก็ถือต่อไป ถ้ากำไรอยู่ก็มีจุดขายมาอะไรก็ค่อยขายนะ บวกมา ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างนั้นก็มันไม่ไปต่อนะมีโอกาสไปต่อเหมือนกันนะหลายตัวที่ timing ดีๆเนี่ยไปต่อได้แม้จะขึ้นมาเยอะนะครับ เพราะงั้นก็มีโอกาส ถ้าขาดทุนหรืออะไรอยู่ก็ถัวได้นะครับถ้ามีอยู่กำไรก็ ถือไว้เย็นๆได้เผื่อว่าเจอจุด ย่อเมื่อไหร่ค่อยขายทำกำไรไปนะ ถ้าจะซื้อยังไม่มีในพอร์ตจะซื้อก็ซื้อได้ตอนนี้นะสิรินะครับดีนะคุณวิศวานะ นะครับมีคนจะให้เช็คตัวอื่นอีกไหมครับ อี อาร์ ดับเบิลยู อี อาร์ ดับเบิลยู คุณวิศวานะครับ อี อาร์ ดับเบิลยู เอราวัณกรุ๊ป อ่าเมื่อวานบวกห้าเจ็ดเจ็ด timing เก้าสิบเอ็ดดีเหมือนกันคุณวิศวาเอเลือกหุ้นเก่งนะ นะครับ ดีเหมือนกันเก้าสิบเอ็ด Quality กลางๆแต่ timing ดีมากนะครับ แนวโน้มขาขึ้นชัดเจนเมื่อวานบวกเกือบ หกเปอร์เซ็นต์ เนี่ย นะครับ timing เนี่ยขึ้นมายาวๆเห็นไหม เห็นไหมวันไหนที่มันเด้งเนี่ยมีโอกาสไปต่อยาวๆนะคุณวิศวาดีเลือกหุ้นเก่งมากเลย คุณวิศวานะ นะครับ อ่ามีใครอีกไหม ทำให้อีกทีนะคนเพิ่งเข้ามานะหุ้น timing ดีวันนี้นะ บี ที ซี บริ พี ที ที คิว เอช แล้วก็ ไอ แอล เอ็ม นะห้าตัวนะหุ้น timing ดีนะวันนี้ไปลุ้นเซ็ตพันห้ากันนะ นะครับข่าวดีนะเมื่อวานนะพุ่งปี๊ดนะครับ นะส่วนใครที่ ที่อยาก ใช้งาน Deepscope ก็ไปสมัครได้นะ ที่เพจผมจะปักหมุดไว้ให้นะ ปักหมุดไว้แล้วนะ นะครับ เข้ามาที่ Facebook Page AInvestor นะ แล้วก็มีปักหมุดตรงนี้นะ สมัคร Deepscope นะ กดลิงก์ตรงนี้ลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะ นะครับ แต่ถ้ายังไม่สะดวกสมัคร ก็มาดูตอนเช้าช่วง เจ็ดโมงนะ ที่เพจ AInvestor นะ เจอกับผมได้ทุกวันนะ นะครับ เอกวรายุอินทวงศ์นะครับ วันนี้วิดีโอมันค้างๆ ช่างมันปล่อยมันนะ นะครับ ได้ยินเสียงก็โอเคแล้ว นะ นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพจไว้นะ นะครับ จะได้มาเจอกันทุกเช้าฟรีนะ มาเช็คให้ฟรีๆเนี่ย มีหุ้นติดในหัวไปห้าตัวทุกเช้านะ แล้วก็ไปมอนิเตอร์ดูว่าดีไหมนะ ถ้าดีวันหลังค่อยลงทุนตามได้นะ แต่ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไร มาหาข้อมูลไปได้ เพราะว่าแจกฟรี นะครับ ของฟรีก็รับไว้ก่อนนะ ที่สำคัญใช้ เอ ไอ นะ เทคโนโลยี เอ ไอ ขั้นสูงในการ คัดเลือกนะครับ โอเค วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมมากนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้ วันนี้ไปลุ้นเซ็ตพันห้ากันนะครับ สวัสดีครับ